คนดังร่วมอาลัยสแน็กอัจฉรีย์มิสแกรนด์สูญเสียพี่กะทันหันน้องช็อกลั่นหนูกับแม่ไม่เป็นไร คนดังร่วมอาลัยสแน็กอัจฉรีย์มิสแกรนด์สุดเศร้าสูญเสียพี่ชายกะทันหันในวัย 26 เผยสาเหตุ น้องช็อกลั่นหนูกับแม่ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนดแค่นอนหลับสบายแล้ว จากกรณีสูญเสียสุดเศร้าสแน็กอัจฉรีย์ศรีสุขมิสแกรนด์เลย 2023 และเจ้าของเพลงดัง มักปะลาต้องช็อกกับการจากไปของนดฉัตรชัยพี่ชาย ซึ่งเสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้อเฉียบพลัน ในวัย 26 ปี โดยสแน็กอัจฉรีย์โพสต์ช็อกและสุดอาลัยอาทิขอให้ไม่ใช่เรื่องจริง กลับมาก่อนได้ไหม ขอโทษนะ เป็นต้นท่ามกลางคนดังคนในวงการอาทิ ครูเต้ย นุกธนดล แบมไพลิน และแฟนๆร่วมแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจ ทั้งนี้สแน็คยังได้โพสต์คลิปและภาพคนที่ส่งพวงหรีดร่วมอาลัยนดพี่ชายจำนวนมาก ซึ่งพี่ชายเพิ่งผ่านวันเกิดวันที่ 5 เมษายนมาได้ไม่กี่วันก็มาเสียชีวิตในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ขณะที่สแน็คได้โพสต์ข้อความด้วยว่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ หนูกับแม่ไม่เป็นไรนะคะ สบายมากๆ นดแค่นอนหลับสบายแล้ว